เซอร์ไพรส์สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ค่ะ แม้วันนี้มีสาวไทยให้เราดูช่ำๆกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยวอลเลย์บอลลีกอเมริกาที่ชื่อว่าลีก PVF หรือว่า Pro Volleyball Federation เช้านี้มีให้ดูทั้งสองคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องชมพู่หรือว่าพี่เจเจนุศราต้อมคำค่ะสำหรับไฮไลท์ของคู่ออร์แลนโดวาคารีกับทางฝั่งโอมาฮาซูเปอร์โนวาเดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวขอทำเจเจก่อนค่ะ เพราะว่าคิดถึงมากมากแหมทำเสียงสั่นนิดๆนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นจริงๆค่ะ การเอาชนะ Indy Ignite ได้นี่โอ้โหคิดว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ตารางคะแนนตอนนี้ค่ะโอมาฮาซูเปอร์โนวายังคงเป็นที่หนึ่งค่ะแอตแลนตาไวที่สอง Indy Ignite ที่สามออร์แลนโดวาคารีอันดับสี่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยแกรนด์ราปิดไรท์ ต่อด้วยเวกัสทรินซานดิเอโกโมโจและ Columbus fury ค่ะ ตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันก็งวดลงมาทุกทีทุกทีแล้วนะคะ เหลืออีกเพียงไม่กี่แมตช์เท่านั้น แต่ก็มากพอที่จะทำให้แต่ละทีมเก็บคะแนนได้ค่ะ การมาเยือนลีกนี้ของเจเจนุศราต้อมคำจะสามารถพลิกฟื้น Columbus fury ให้กลับมาเป็นทีมที่มีอันดับดีขึ้น อันดับสูงขึ้นได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามเชียร์กันแล้วค่ะ แต่ว่าดูแล้วมีทรงมากนะคะ แม้ว่าโอกาสที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบลึกๆอาจจะน้อย แต่ว่าก็เหลือการแข่งขันอีกประมาณเจ็ดแมตช์ค่ะ ตอนนี้แข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด แมตช์ค่ะชนะ หก เท่านั้นเองนะคะ แพ้ไป สิบห้า ค่ะ
Have been introduced.
มาดูไฮไลท์การ แข่งขันกันดี
We went through all the excitement at the Open.
กว่าค่ะ มาวันนี้ เล่นในบ้านโคลัม บัสนะคะ
If you've never been to a match here at Nationwide Arena, it is
ก็รู้ กิตติศัพท์กันอยู่แล้ว วัยรุ่นอีกดีจะทนได้ไหมโอ้โห
play. She'll open the match for the Fury.
เจเจ ทำไมสวยงามอย่างนี้เล่า นี่ค่ะเสิร์ฟไปแล้วค่ะ แต่ก่อนนี่หมั่นไส้ทีมนี้มากๆค่ะ Columbus fury โดยเฉพาะเวลาเล่นในบ้านนะ โอ้โห
Both teams set their offense,
เสียงโห่ดี จริงๆค่ะ
but Isabella Rapach for the Fury runs Not only a great offensive player, but an amazing blocker, as you saw in that last play.
สม กับโลโก้ ทีมเลยนะคะ โลโก้ทีมอาจจะ ดูดุดันนิดนึง แล้วก็
Baird just signed last week, the Stanford All-American, wearing number ninety-nine.
ขอสารภาพ นะคะ ยังไม่ได้ทำการบ้าน รายชื่อนักกีฬาของโคลัมบัสเลยค่ะ
They'll go to Baird again. She runs into the Fury block.
อืม มัวแต่เชียร์ออร์แลนโดวาคารี นะ
They'll set her a second time.
เมื่อเช้าก็ดูไปสองจอเลยอ่ะอู้จอหนึ่ง
And again, it's the Fury block.
ก็
Player put up perfectly for Baird to take a big risk.
ห่อ เหี่ยว น้องชมพู่ลงบ้างไม่ลงบ้าง จอหนึ่งก็ ใจกระชุ่มกระชวย
Tomkom goes to the middle, and Rammelsberg, she's blocked.
เอานี่เจเจเซตค่ะ
Tomkom chooses the outside, and Rapach.
ตอนนี้อินดี้นำไปแล้ว สามหนึ่ง อย่าได้หวั่น <laughs> บล็อกได้ค่ะ ไล่ มาแล้ว
Fury get a handle on the block right here in Central Ohio.
สองต่อสาม
Grew up in Westerville, a suburb of Columbus.
นา น บุกมาเหรอ เอา อินดี้บุกแล้วนาน เอาเจเจ under
Tomcom on her knees to Rapach.
แล้วก็ โคลัมบัสเคาะไปเอาแล้วอินดี้บุกอีกทีนึง
Baird again for Ignite.
อืม
Bounces off the Fury block.
แล้ว กันหนีไป เป็นสี่สองแล้วสิทีนี้น่ะ
Point Indy. Great off the hands of the block for a point.
เอาเจเจ under ให้ค่ะ
Tomcom goes to Megan Lush.
เซตยากเหลือเกินบอลแรกไม่ดีแล้ว กันไม่ทัดอีกไปแล้วห้าสาม
Lush's attack is a little long.
อืม อ้า
Indy
วเป็น แต้มของ
go to the middle to C C Copper, but she runs in.
โคลัมบัสบ้าง ค่ะ แม้ กล้องนี่ทำให้คนแก่เวียนหัวเหลือเกิน
Swing. She's gonna get her number called a lot tonight as a left side for the Indy Ignite.
หกต่อสี่ ค่ะ นุศราต้อมคำ ค่ะดีดบอลสวยมาก
Tomcom goes to their left side. Megan Lush.
แต่ว่าเพื่อน ทำออกไปซะนี่
Again, it's a little long for Lush. On the top seam of the, of the net.
โอ้ยไปแล้ว แปดต่อสี่เอาเจเจวิดขึ้นมา เอาเจเจเซต
Tomcom goes to Rapach.
เซ ต อ้าวรับแล้ว ออกค่ะ
And the Ignite Nice and high, lots of velocity behind her swing.
ห้าต่อแปด เบอร์สิบเจ็ดเซิร์ฟเรายังจำชื่อเธอไม่ได้นะ น่าจะต้องดูอีกประมาณ เจ็ดแปด แมตช์แหละ
Broken play for the
ไว้ปีหน้านะเดี๋ยวท่องชื่อให้ได้หมดทุก
Indy Ignite.
คน
Power behind the serve, but a lot of movement on the ball, which is causing the pass a little bit of trouble.
อ่าหก ต่อแปดค่ะ ยังไล่ไม่ทันยังไล่ไม่ทัน
But there, that time, a perfect pass off of Lush's serve.
ไม่เป็นไรค่ะเรารอให้เขาทำพลาดเองก็ได้ เจ็ดต่อแปดไล่มาแล้ว นั้น
Out of the back row, it's Baird.
ไล่มาแล้ว
Fury handles it.
อินดี้อีกไหน นี่เก่งๆ
Tomcom goes to Kaylee Cox, who goes nice and hard.
หลายคนน่ะ อ้าว
And you saw number eighteen, Carly Scott.
แม่ใจหนึ่งนี่อยากจะ เมาทีมน้องชมพู่จังเลยเนี่ย แปดเท่ากันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
And now we're tied at eight. Here comes Indy.
ไว้ทำไฮไลท์เดี๋ยวค่อยเมาเมาทีเดียว
And Lydia Martin runs right into that big Fury block.
อัดอั้นตันใจเหลือเกิน
Big fan favorite 'cause she grew up in Ohio.
นั่นขึ้นนำแล้วอ่ะ ให้ได้ นินทาเพื่อนแป๊บเดียวแต้มนำนา
Played at John Glenn, went to the University of Cincinnati.
น นำไปอีกหนึ่งแต้มค่ะ
Big kill there by Kaylee Cox.
ขึ้นสิบแล้ว เอาเจเจ เซิร์ฟค่ะนุศราต้อมคำ
Tomcom serving for the Fury. Fury up eleven ten.
เอ่อปีนี้สวมเสื้อหมายเลขสิบห้านะอย่ามาเที่ยวมาถามนะเจเจคนไหน นะนุศราคนไหนนะไม่
Fury attacking with Rapach.
ได้นะ
She runs into the Ignite block.
เอาสิบเอ็ดเท่าแล้วทีนี้
Tomcom goes to Kaylee Cox.
อื ม เอาวิดขึ้นมาเล่นต่อ
Out of system for the Ignite.
อินดี้ ไม่เป็นไรโคลัม บัสจะบุกให้ดู
Here come the Fury.
นี่ไงเนื้อ
And they go nice and strong with their middle.
เนื้อเน้นเน้นสิบ สอง
And doing so well offensively in the middle.
เอาเบอร์แปดเสิร์ฟบ้าง เธอเซตให้หัวเสาเหรอรีบเรารับได้นะเจ เจเซตให้หัวเสาบ้างเธอก็
Sarah May right there to handle the Ignite's attack.
รับได้เหรอ
They go to the other side this time to Teeler.
เอาเธอจะตีมาเหรอแม่ที่คาดผมสีส้ม
Tomcom will go to Rapach.
เอาบุกมาอีกครั้งหนึ่งเธอก็เดินบล็อก สิจ้า
And Cami Baird runs into that block with Rapach court.
สิบสามสิบ เอ็ดจ้า เอาเสิร์ฟมาแล้วอุ๊ยเซตสวยตีสวยหรือ
Teeler on the right side for the Ignite.
เปล่านะตีติดบล็อกนะ คะ
Another block for the Fury.
ต้อง บุกใหม่อีกค่ะ
Ignite tries again.
อาเจเจเซตแล้ว บอลเร็วโอ้โห
Tomcom quick set to Rammelsberg, and it's effective.
In the middle.
ตีไม่ต้องเต็มมือ
And when the Columbus Fury isn't getting the stuff block, they're getting pop swings.
ก็ได้ สิบ สี่สิบเอ็ดจ้ะ นำไปสามแต้มแล้วนะจ๊ะวัยรุ่น
Fury up by three.
อ้าว เซตบอลเร็ว อือหื อเกือบจะงัดขึ้นแล้วอ่ะ
Sarah May got a hand on it.
สิบสองสิบสี่ อ้าว เจเจเซตจ้า สวยงามจ้าตีลง
Rapach loads the gun on the right side and gets it done.
ไปจ้า แหมเจเจน่าจะมาให้
Long enough to swing into for the kill.
ไวกว่านี้นะ ไปอยู่ที่ไหนมา ฮะ มัวเที่ยว เจเจ
Indy goes to the middle.
<laughs> แซวเล่นนะ หยอกหยอก คนนี้อยู่บนหิ้งค่ะ หยอกมากไม่ได้ หยอกได้นิดนิด หยอกได้ที่ไหนเราก็นำไปสี่แต้มแล้ว นั่น
Tomkom
น
goes to Kaylee Cox, goes off the block and out of bounds.
ี่กระโดดหลอก ด้วย ถ้าเอาออก ไปนะขึ้นยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะ
Point Fury. Love the placement of this set.
ขนมกรุบมากเลยอ่ะ
That ball was set that goes right over top of the middle attacker.
อินดี้ เอ้ ย เจเจเสิร์ฟ ace ไปเลย ไม่ ace ก็ไม่เป็นไร อ้าว
Ashani Teeler.
โถ โถ
Five.
เธอหวดหนักมาก
For this Indy Ignite team.
ไปแล้ว เอ
Tomkom goes to Rammelsberg.
อ โอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะเราแบ่งให้แต้มนึง สิบแปด
Lee Cox will serve it up for the Fury.
ยี่สิบสอง สิบแปด ค่ะ โคลัมบัสเซิร์ฟ อินดี้เซต โอ้ย
Baird attacking.
เธอมีตีกันอยู่ สองคนละจ้า
Cox handles it.
ฝั่งนี้กับฝั่งโน้นน่ะนั่นแหละ
Megan Lush with that beautiful swing of donate in a moment, but first we want to see the end of this first set.
เล่นอยู่สองคน เธอก็ต้องจุกอย่างนี้ แหละยี่สิบ สามสิบแปด โอ้ย รับได้รับได้เจ๊เจ๊เซต
Off the head of Ajani Teeler.
ตีสิจ้า เอ้า
And Rapach runs into those long arms.
บล็อกเต็ม เต็ม
Making it's not just her swing, all the other things she does so well.
อ่ะสิบ เก้ายี่สิบ สามค่ะ เสิร์ฟมาแล้วอ่ะ เซตสวย
And she's six three, and then again, you add in the arms.
เอาหลอกสวย แหมงัดสวยอีก อืม แล้วเธอ ก็ปัดออกไป
The attempted attack there by the Ignite goes out of bounds.
เองค่ะ set point ค่ะ Columbus fury
Rammelsberg will serve it.
set point แล้ว เอาบล็อกไว้ บล็อกไว้
Baird
นั้นเขาหยอดหลังบล็อกแล้วเจเจงัดขึ้นค่ะ
off speed for Indy.
แล้วเพื่อนไม่เล่นต่อเล่า แหมยี่สิบ ยี่สิบสี่ค่ะ
Again, in professional volleyball, it's rally scoring, so you don't have to have the serve to win a point.
ไม่เป็นไร ยังเป็น set point อยู่ เอา เสิร์ฟไปแล้ว เซตสวย ตี
You just have to attack like that with Megan Lush.
ให้มันสวย ด้วยสิแหมตีเบาจังเลย นั้นเขาหวดมาแรงเหลือเกิน
Off
อือหื
the Fury blocker, though, and out of bounds.
อไล่มาอีกแต้มหนึ่งแล้วยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่
On her part, that's for sure. She played five seasons at Oregon.
โถโถโถเจ๊
She hasn't played yet
อื อ
tonight, but she's a
แล้ว
she's a regular sub for the Fury.
อ่ะ ทัชเอาค่ะ จบ ยี่สิบ ห้ายี่สิบเอ็ด
And that ball was touched on the attack, so that'll finish the first set for Columbus.
แหม ไอเรานึกว่าตี ออกกำลังจะบนแล้วเชียว
They take set one, twenty-five to twenty-one.
เซตแรกก็เป็น Columbus fury ชนะชนะไป
Again, it's the best of five.
ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด
Columbus takes the first one.
เอาย้าย ฝั่งค่ะ
For A V C, and our very own Abby Walker began her volleyball journey at A V C
มาแล้ว เซตที่สอง อิน ดี้จะบุกแล้วนะ อ้าวติดบล็อกค่ะ
before she started playing for
เป็นแต้มของโคลัมบัส
University of Cincinnati and the Columbus Fury woman dedicated decades of her life to the game of volleyball.
เนี่ยเจเจนี่ยิ้มตลอดน่ารักมากๆค่ะ เสิร์ฟ อ้าว รับ บอลแรงไม่ดี
She's been a head coach at Miami University, Otterbein Capital, Bexley High School, and beyond.
เหรอ อ่ะตีได้ไหมล่ะ ทีนี้ก็โดนบุกสิ จ้า <laughs> ดูเจเจเซตไว้ได้ค่ะต้องชกค่ะ
And she is just a remarkable woman,
แต่ชก
just dedicating so much of her time to
น้ำหนักดีมากเลยอ่ะ เอา
trailblaze the path for so many other women in the sport of volleyball.
เอาบุกไหมบุกไหมเจเจ under ให้สวยๆเออ
They are amazing women. And again, Meredith Rice and Diana Ford with their recognition this evening.
เอาได้ บุกอีกครั้งหนึ่ง under ไป
We are so happy they were here.
under แม่นนะคะ
And Diana Ford is currently the coach of the D G Warriors volleyball program.
อื ม ดิฟเซตค่ะ
And if you're, you're just joining us, the Columbus Fury took set one here against the Indy Ignite by a score of twenty-five twenty-one.
เจ เจเซตบ้าง เมื่อไหร่จะได้แต้มสัก ทีอ่ะ อืม
They lead set two.
เอา
And this is a very long rally.
ภาพมัน slow หรือเปล่าเนี่ยอืมเพิ่งเซตสองเองอย่าเพิ่งเหนื่อยดิ ทุบแรงๆหน่อยจ้ะนั่นนั่นแหละมันจบสัก ทีแต้ม
Indy Ignite finish it from the about how important kills are and shutting down the Indy Ignite offense.
นี้น่ะ แม้ยืด เยื้อหนึ่งเท่า กันค่ะ โอ้เจ๊เจ๊
But the Ignite, even though they lost the set, they won in the kills stat column with thirteen in set one.
เซตแล้ว ตีลงไป ค่ะ ขึ้นนำสอง หนึ่ง
The Fury had
It needs to go down the line.
อ้าว เสิร์ฟไปจ้าโคลัมบัส
also the blocks were big. If you're just joining us for the Fury, they had eleven blocks in that first.
โอ้ยหยอดมา อือหือพุ่ง ไม่ทันค่ะสองเท่ากัน
Left side blocker moves in. There's a lot of room in that left front area of the court to tip in if you're a middle attacker.
อินดี้เสิร์ฟ เจเจเซตโอ้ย ไม่ดูเล่นกันเหนื่อยๆช้าๆกันเลยล่ะทั้งสองทีม
Ignite.
เอาขอแบบไวๆไวๆอ่ะ อืม เมื่อไหร่จะได้สักแต้มนึงเนี่ยบุกให้มันปึ้งปังปึ้งปังดิ ฮื
And off the slide for the Ignite.
ออิน ดี้นำไปแล้วสามสองอ่ะนั่นนั่นแหละตีเร็วๆแบบ
It's and speaking of kill, a big one from the middle for the Fury, number eighteen.
นี้บ้าง อ่ะ เล่นกับวัยรุ่นนะ
Big.
วัยรุ่นภาคด้วย
Interesting way of setting, and uh, I don't think you'll see any other setter execute as
วัยรุ่นก็ใจร้อน สิ นั่น หยอดมาอีกแล้
Nootsara Tomkom does when she releases the ball.
วติดมือบล็อกค่ะ เป็นอีกแต้มหนึ่ง โคลัมบัสฟิวรี่นำไปสี่สามแล้วจ้า
More on, uh, number fifteen, Nootsara Tomkom, the setter added to the Fury.
เอาแล้ว
She played for the Mojo last season,
กัน ล็อกแล้วมันลงอ่ะสี่เท่ากัน
and then she went home. And again, I watch all the Fury matches, whether I'm here or not, watch on YouTube.
นี่ให้ดูกันแบบทุก แต้มเลยนะเนี่ย อื
And she just added so much to this team.
มนี่ นี่ต้องเบอร์สิบเจ็ดนี่ ต้องตีแบบนี้
Yeah.
แม่
The Fury all season.
ร้อน แรงเหลือเกินค่ะห้าต่อสี่
She had some time off with an injury, and that's
โอ้
when the Fury suffered some losses without Megan Lush and her leadership and that arm on the court.
ไปเกี่ยวมา เอาเจ เจ under ค่ะ เร็วเข้าบอลให้มันไวๆกว่านั้นนิดนึงได้ไหมอ่ะเธอ
And there she was using a left hand just to keep the ball alive.
แหม
Again, it's Lush.
อืม เมื่อคืนดู
She's so smart and picks apart
ลีกเยอรมันแล้วมาดูลีกอเมริกานี่
the defense.
แต่ว่ามันเหมือนภาพ slow เลยนะเนี่ย อื
And Isabella Rapach goes with her weapon,
ม ดูยังน้องบีมอ่ะทีมน้องบีมอ่ะ
her strength.
And then finally Rapach with a kill.
ใครยังไม่ได้ดูก็หาดูนะคะเจ
And
เล็กก็อัพลงไว้แล้ว
Indy Ignite again runs into that big block of the...
ค่ะไม่ว่าช่อง ใดช่องหนึ่งเพื่อนๆหาดู
And block and dig everybody else.
เลย
So
หาดูกันได้ค่ะ
strategy almost paid off.
เต็มเต็มแมตช์
Teeler ending it with a kill.
เอาแล้วกันติด บล็อกบ้างแล้ว
There's another point for Indy.
ค่ะโคลัมบัส
Grew up in Kettering, Ohio.
แปด ต่อหก
Played at Penn State. Again, a huge leader on the floor and on the bench for the Fury.
คือเห็นสนาม นี้เขาเชียร์ อยากไปโฮ ด้วยจังเลยอ่ะสนุกดีอ่ะ
She's in her second season with the Fury.
อ้าวเพิ่ม อีกแต้มหนึ่งเบอร์สิบเจ็ดเก่ง
Kaylee Cox on the attack for
By passing too tight to the net.
มาก
That time
สิบสองเก้า
passes it on a dime, gets a kill as well.
เอา
Again, it's Cox.
เมื่อคืนลีกเยอรมันเล่นแป๊บ
Off the block and out of bounds.
เดียว
Point Fury.
เซตหนึ่งประมาณยี่สิบนาที
Hilly tries the surprise set over the net.
สามเซตจบยังไม่ง่วงเลยอ่ะ
Tomcom again goes to Cox, who's blocked.
มาง่วงเอาตอนเช้า
Again, it's Cox.
อ้าว
It's blocked, but out of bounds. Point Fury.
ได้อีก แต้มหนึ่ง
I love what... So the Fury
ถือว่าเรามานั่งบ่นนะ ใครไม่ชอบฟังเสียงบ่นก็ต้องไปดูของนี่แหละในช่อง
doing well in that plan and strategy. Teeler tried in the middle, but the Fury was there for the block.
YouTube ของ โปร วอลเลย์บอลน่ะ
We'll sit up on YouTube. I'm Erica Robbins along with Hall of Famer Audrey Flaw.
เขามี ให้ดูแต่คู่ น้องชมพู่เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายนะเพื่อนๆอยากดูคู่น้องชมพู่ก็ไปดู
And it sure is exciting for the hometown crowd as Columbus leads the second set now seventeen to eleven and block.
โน่นเลย บี บี ทีวี เขามีทุก คู่แหละ ต้อง เสียตังค์หรือเปล่า ไม่รู้นะ
Beating a point there with that
เราเสียเงิน กับลีกทั่วโลกเลยปีนี้
great block on Teeler.
Hilly goes to Teeler.
เอา นาน เอา
Megan Lush handling that overpass
เร็วๆกว่านี้ได้ไหม เรารีบนะรีบ
kill so well.
Serve receive. I mean, you know, players like that don't come around very often.
เอาเจเจเซตอีกครั้ง หนึ่งเอทุบ ลงไปอ่ะ
And she's been maintaining that high level of play for so
หนีแล้ว สิบแปด สิบสองเอ๊ะอินดี้ใช่อินดี้ทีมเดิมปะเนี่ยฮะฮะไม่พราวๆเลยอ่ะ
Kaylee Cox serving.
เอา เขา บล็อกได้ค่ะ
Rapach is a
แหมขิงไม่ได้เลยอ่ะอืม
Havili.
ระวังระวัง
Indy players scrambling.
ระวังหัวแหหัวแตะ
We Ignite. Yeah. Wade played at Purdue.
สิบเก้าสิบสาม
The Ignite have seven former Big Ten players on their roster. The Fury have six players that played at least one year
อ้า ว เกี่ยง กันเองอีกแล้ว
in the Big Ten. They're Point.
ยี่สิบสิบสามค่ะ มันฟินยิ่งนัก
And going with her offhand, the left hand, just to keep it alive.
อะไรที่ไม่ฟินเราก็อย่าไปดู อย่าสนใจ ดูที่มันฟินฟิน
And DeBeer.
Wing deep in the line, down the line there for the Fury offense.
ช่วงนี้ออร์แลน โดไม่ค่อยฟินเท่า ไหร่แต่ก็ดู
Sorry, for the Indy Ignite offense.
ไม่รู้ทำไมน้องชมพู่ไม่ได้ลงเต็มๆ ยังสงสัยอยู่เลยเนี่ย
DeBeer's attack did not go over the net.
อืม
That'll be a point for the Fury.
แต่ไม่ ไม่แน่
And we mentioned Morgan Lewis and what she's doing for
ยังอาจจะ ร่างกายอาจจะไม่ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
Alzheimer's awareness.
เพราะว่าแมตช์ก่อน หน้านี้
Blocks and kills for her will be double money.
พัน แข้งพันขาเล่นนะนะ
There's a an attempt. Ignite handles it.
โอ้
Ignite
เธออย่าประมาท
attacking, but the Fury's defense is there.
เอาตอนนี้ ดูไปดูมาเจเจศูนย์ไปไหนแล้วอ่ะ
Rivera again goes to Lewis.
อ๋อ เอาไปพัก อืมยี่สิบสอง
DeBeer runs into that Fury block of on this Ignite roster.
ค่ะ แหม ก็ให้เจ๊พักบ้างเลยนะ
Megan Lush with a net.
แต้มมันขาดแล้ว มันห่างเยอะแล้ว นั่น ขึ้น set point แล้วยี่สิบสี่
Rivera goes to Walker. She gets the kill for the Fury.
โอ้ เอาให้ได้สักทีเถอะ จบสักทีเถอะ
Morgan Lewis block.
โอ้โห ดูไล่มาเยอะแล้วนะ เหลือสี่แต้มแล้วนั่น นั่น อืม อ่ะทัช
And special surprise tonight as she received
เอาเซตที่ สามค่ะเซตที่สามให้ดูแบบข้ามๆนะเพราะว่า
five hundred twenty-nine dollars from the Ohio five twenty-nine College Advantage Group.
โคลัมบัสแพ้ ถ้าเวลาแพ้เราอย่าดูนาน
Random drawing that they had.
<laughs> ดูนานแล้วมัน เหนื่อย
So thank you to all of the teachers in the state of Ohio and around the country.
อ่ะต้นเซตก็ยัง เสมอกันอยู่ละหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ
This is Teacher Appreciation Night here at Nationwide Arena.
เจเจลงมาแล้ว นะ อ่า <laughs> งัดไม่ทันค่ะนู่น อินดี้ขึ้นไปสามหนึ่งแล้ว อ่า
Rapach with that great angle
ไล่มาบ้าง
and a kill.
แต้มยังไม่ ห่างสองต่อสามเท่านั้นเองแหม
Fury, Fury not backing down.
One-handed set
สู้สิสู้
by the Ignite.
อย่าใจ สอ
Lush attacking for the Fury.
บุกไม่ ตายก็บุกใหม่
They just send it back with a pass.
บุกไม้หยอดไป หยอดมั่งตีแรงมั่งให้เขาเหนื่อยนวดนวด
Kate Baird,
แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะโดนนวดอยู่ค่ะสี่สอง
entertainment, unpaid entertainment.
ได้แหละ ทีมอินดี้เขาวัยรุ่นน่ะ
Tomkom goes to Rapach.
ฮะ รับแขนเดียวไม่ ไม่ออกด้วยนะ
And then with the quick set to Abby Walker in the middle to finish it.
เป็น ไงล่ะเธอ
Fury just so smart
สามต่อสี่แล้ว
with his game plans.
อ้าว
Attack for the Ignite by Carly Scott is to serve for Columbus.
ตีออก ไปเองค่ะสี่เท่ากันแหมแต้มเบียด เอา เสิร์ฟต่อ
He's been playing professionally for eight years.
อ้าว
Wow, and flying. Tomkom goes again to Abby Walker in the middle, and again it's successful.
ขอทุบ แรงๆดิ อ้า ว เขาบอกว่าไม่ต้องทุบ
A
Yes.
แรงหรอก
pose that you look at someone doing and you could never do it.
เจ็บมือ
I could, you could never do that if I was on the volleyball court. Never.
อืม หาย
She tried to go once again.
So it really messes with the middle blocker on the other side of the net, which as a result gives her hitters opportunities to score.
ทุบไปมันปุ้งปุ้งปังปังดิ นั่นตีมันแรงๆที่นั่นแหละ
Her hitter, Kaylee Cox, goes nice and strong.
หกเท่ากัน เร็ว เออ สกอร์ขึ้นให้มันเร็วๆหน่อย เรารีบ เราแขบ
Ignite go to their big gun, Teeler, and she played
คือมัน ดูหลายจออะนะวันนี้มันมี
in college at Minnesota and also for the Ohio State Buckeyes.
แข่งเยอะอะไรชอบมาแข่งกันวันอาทิตย์เยอะแยะไปหมด
Rapach runs into the
นั่น อินดี้เริ่มเริ่มทิ้งแล้ว
Hilly
อ้าว บล็อก ได้ค่ะ
tries to go to Taylor.
ไม่ยอม ไม่ยอม
She runs into the block.
แปดต่อเก้าเอาเจ๊เจ๊เสิร์ฟค่ะ
You gotta love the camera system here, the Bolt six system, the twenty-two cameras that catch those lines, so you don't need line judges in professional.
ตี บอกแล้วตีอยู่สอง คนนี่แหละ
Q collar around her neck.
ซ้ายกับขวา
It's a preventative measure to help with
เอาเจ๊ เจ๊จ่ายใคร นี่ <laughs> ล้นแล้วเอาเอาขึ้นมาเล่นได้
concussions. She's had several.
โอ้ย เก่งจริง เอา
Tomkom goes to Kaylee Cox.
นี่
Martin handles it.
อ้าวบล็อกได้ อีกแล้ว
And Baird is blocked this time by the Fury.
เป็นเก้าต่อสิบแหม
Now,
เราว่า จะตัดข้ามข้ามมาข้ามไม่ลง
two sets against one of the top teams in this P V F league, and they're playing with courage, and they're playing really well tonight.
สูสีเหลือเกิน เอาเขา บุกแล้ว บุกแล้วนั่นรีบ
Columbus Fury doing an outstanding job of going toe-to-toe here with the Indy Ignite.
เก่งรีบเก่ง เอา บุกไป ได้แต้มค่ะสิบเท่ากัน
And there's the veteran for the Fury, Megan Lush, getting the kill. And fin- we have Tomkom, who is phenomenal, but she just got here.
อ่ะ อินดี้เสิร์ฟค่ะสิบเอ็ดสิบ
Right. So there's seven matches after tonight left for both of these teams in the season.
เจ๊เซต อ้าวเล่นต่อไม่ได้ค่ะสิบเอ็ดเท่า
Well, and that's may not be the season that he had wished for, hoped for, but boy, they are playing some great volleyball here at the end of the season.
แหมคู่นี้นี่ สนุกสูสี จริงๆนะคะ เอาเป็นโอกาสนี่
Yeah, and five players on the Fury roster are Ohio natives.
ดู จังหวะขุดของเจ๊ เจ๊ค่ะ
So, so that's very important to Coach Perez.
อ้า วผู้เล่นไทยเราอ่ะมันแพร
What a battle at elevens in this third set.
วๆอ้าวอินดี้ บุกออกไปเองค่ะ
That attack.
เอ๊ะจะชนะ สามศูนย์ ไหมเล่า ไม่หรอกค่ะ เซต นี้แพ้
Tomkom goes to Lush.
ไม่
She loads the gun and swings hard.
เสียดายค่ะ
Finishes it for the Fury.
It's Megan Lush, she's gonna be able to use her hands.
ขึ้นนำ แล้วนะคะสิบสาม
Hilly.
อ้าว ดูสิเจเจเซตได้
Then Tomkom, the two setters battling it out that we talked about at the beginning.
ยังไง ทำได้ยังไง อ่ะนู่น
Oh.
อืม อ่าตัวเล็กคล่องตัวค่ะ
Another long rally.
อ้าว
Columbus block goes out of bounds.
วันก่อนนะ
My
Point Indy.
มีบางคนนะ
goodness, in the backcourt for the Fury.
ไปอ่านเจอค่ะ บอกว่ามือเซตที่สู
And Kaylee Cox,
ง
one of the rookies for the Fury out of Western Kentucky.
น้อยๆน่ะ ให้เคลียร์ทิ้งให้หมดเลย
There's that, I like to call it yoga pose.
<laughs> ดูสิเจเจ เราอ่ะ
Here in this match.
It has been, uh, nip and tuck here in this third set.
แหม บางตำแหน่งก็ไม่ต้องสูงอะไรมากก็ได
We're tied at fourteen.
้
Kaylee Cox, Fury touch and the ball out of bounds.
พอมีมือเซตสูง
So
ให้เลือกก็
Ignite get the point. Here come the Fury.
ชอบมาได้ค่าคนไม่สูงอ่ะนะ
Cox again.
ไม่ไหวไม่ไหว
Down by a couple, they really need to get a little push here.
โอ้เผลอแป๊บ เดียว
A string of points would be super nice for the Fury.
อิน ดี้พลิกไปสิบแปดสิบหกแล้ว อ้า ว
Hard to do when you have Kate Bart and Kaylee Cox has been hot for the Fury, both at the service line and attacking.
แล้วกันไปสิบเก้า แล้ว ตอนดูนี่ลุ้น สามศูนย์อยู่นะ
Tomkom goes to Lush.
อ่ะ
Teeler, the big hitter for the Ignite, and it looks like we have a tough.
เป็นอินดี้ได้แต้ม อีกแล้วค่ะ
Fury does not want her to get hot.
ยี่สิบสิบ เจ็ด
No, and Fury not using their challenge 'cause they know they touched it.
นำสาม แต้ม เอาเจเจ เซตสวย อ้าวตีดีแล้วเขารับได้ค่ะ เอาดีดไปใหม่
Baird again,
ขึ้นมาฟาดไหม
again with a touch by the Fury.
อ้า ว
Made it. Sarah still serving for Columbus.
เหลืออีกสองแต้มค่ะ ดูสิจะไล่ยังไง ไล่ยังไง บุกได้ไหม นั้นแหม่
Megan Lush with that left hand.
ไม่เป็นไรแต้มนี้ได้บุก แล้ว
Rivera goes to Morgan Lewis.
ตอนนี้เจเจ ยังอยู่ไหม เจเจไปพักแล้วค่ะ
Teeler answers for the Indy Ignite. And that's what's interesting about this P V F, the league.
อินดี้ไปยี่สิบสาม
You can
ยี่สิบแล้วนะ
get to know the players. And there's a great roll down the net.
โอ้ ยดูโคลัมบัสดีใจอะ
And they're at twenty-four.
ได้ยี่สิบเอ็ดแต้มแหมแต่ ว่าเป็น set point ของอินดี้แล้วค่ะ
twenty-four is set point here in the third. Columbus took the first two sets.
นาน
Again, it's the best of five, so the Ignite.
แต่ว่าแหม ทุบออกไปเองค่ะ
A talented arm is a <laughs> talented arm no matter where it is on the court.
อ้าว มาดูเซตที่สี่ดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเซตมาก็สองเท่ากันเลยนะ เจเจมาแล้วค่ะ นุศราต้อมคำ
Lush attacking for the Fury.
อ่ะ
And it was Kaylee Cox taking the second ball and setting it so well for Megan Lush.
เดี๋ยวมา ดูเกมใน เซตที่สี่ กันดีกว่า
Set and hit cross court deep.
โคลัมบัสนำก่อนค่ะ สามสอง บล็อกไว้ นั่นแหละ เอาอินดี้บุกแล้ว
Hilly
บล็อกไว้
goes to Baird. They go to her twice.
ยอดเจเจงัด
Fury handles it.
อืม นำค่ะ
The block hits the antenna.
สี่สอง
As Cece Crawford was taking over on the right pin.
อุ้ย ตีเร็วแรงมากค่ะ
And what a big hit.
Not always all the way back to the antenna.
อิน ดี้ สามต่อ สี่ แต้มยัง สูสีสูสีเหลือ
Short sets behind work for Crawford.
เกินเอาตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ เอาโดนบุกกลับมา โคลัมบัส บุกแรงๆเข้านั่นแหละ
Lush for Columbus finds that back line and nails it.
ถ้าตีแบบไม่มีแรงนี่เดี๋ยว
Love the defense I'm seeing from the
ให้ไปอยู่ออร์แลนโดนะ ห้าต่อสามค่ะ อินดี้บุกไหม
Hilly goes to Baird.
บุกไหม
Second time works.
บล็อกเอาค่ะ เป็นแต้มของ อินดี้
Point in. Indy on a three-point run right now.
โอ้ แล้วตอน นี้อินดี้ขึ้นนำไปเจ็ดต่อห้าแล้วค่ะ ตอนดูนี่ลุ้นมากเลยกลัวมีเซตที่ห้าน่ะ
Rapach shuts down the streak. Hilly to serve for Indy. Tomkom goes to Abby Walker.
You know, there's got to be Walker is gonna be, so that communication piece is huge.
แต้มยังสูสีอยู่ค่ะ อ้าว
Teeler from the middle this time gets the
แล้วกัน
And just a rookie, her future is so bright, handles the ball beautifully.
อินดี้หนีไปเป็นสิบเอ็ด เอาเจเจเซต ดูหยอดไป เอา อืม เอาละ ได้บุก เอา เซตให้กับสามเมตร
Fury handle Baird.
ออกไป ยังยังไม่ออกค่ะ
Ignite handle Lush.
บุกมาอีกครั้งหนึ่ง
And Tomkom
เอาใจบอลไหลหลัง
goes to Rammelsberg.
ยังอยู่อีก เอาแล้วเขาก็บุกไม่ได้ เหมือนกันค่ะ
Broken play for Ignite. Here come the Fury.
เอา นี่ เอาบุกไม่บุกไม่โอ้ยดูเจเจวิ่ง under โอ้ย
Great hustle by Tomkom. Lush puts it nice and high.
เอาวิ่งกลับมาแล้ว อ่า
Baird finishes it for the Indy Ignite.
หนีไปอีก แต้มหนึ่งอีกแล้วดูสิ
Play, don't they? <laughs> Here comes Indy.
อืม สิบสี่สิบเอ็ดแล้ว เอา
Columbus is there, and again they go to Rammelsberg with a kill.
ได้ค่ะ บอล เร็วแต้มนี้สวย สิบสอง สิบสี่
Block. Big point.
Columbus now within two. Indy goes to Teeler.
อืม เกมรับ เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
She puts a stop on the Tomkom to Lush, and the power was just in.
อ่า สิบสาม
Happens faster, so it is just a beautifully executed fast attack by Lush.
เดี๋ยวอีกหลายวันเลย ล่ะจะได้
Fury staying within two.
เจอกับออร์แลนโดนะคะ Columbus fury
Back row attack this time by Teeler for the Ignite.
ฟอร์ม กำลังร้อนแรง
And it works out. It works out for them.
ในขณะที่ออร์แลนโดกำลังแผ่วแหมตอน นั้นไม่มีแผ่วเลยนะ
Yep, they put up the big block,
ช่วงนี้ แผ่วเอาแผ่ว
and that forced Car.
The impossible set looks so easy.
เอาอะ อื
Rivera goes to the big gun that the Ignite have not seen until just now.
มทุบสวยมากแหม
Oh.
สิบแปด สิบเก้าค่ะ
Trouble for the Ignite, but they get another try.
นี่คิดดูดูถ่ายทอดสดอะจะไม่ให้ใจตุ้มต่อมได้ไงอะอ่า
Again, it's Raina Terry.
ตอนนี้เจเจไปพักแล้ว เธออย่าทำพลาดนะ อ้าวเหลือโอกาสยี่สิบแล้วส
Almost for Raina Terry to
ิ
Because if it's just a nice high shot, defenses are gonna eat you apart.
Morgan Lewis for the Fury goes long.
เอาแล้วกัน ไม่ทัดอีก อ้าว เจเจมาแล้วค่ะ สิบเก้า ยี่สิบ
Tomkom goes
นี่เสิร์ฟยอด ด้วยเป็นไงล่ะ
really nice floater for the serve.
ได้บุกแล้วเห็นไหม
Raina Terry with an impressive
นี่ ยี่สิบเท่ากันค่ะ <laughs> ออกแล้ว
textbook kill.
พราวพราวนุศราต้อม คำน่ะ
Goes floater again.
นี่ <laughs> ได้ผลอีกรอบหนึ่งขึ้นยี่สิบเอ็ดค่ะ
And it's the overpass that Raina Terry makes them pay for. one twenty. Again, she goes with that floater.
อ้าว ดูสิ ดูสิ <laughs> สามแต้มติด ค่ะ ขึ้นยี่สิบสอง
And Lydia Martin runs into the big block.
โอ้ ยจะไม่ให้น้องๆรักได้ยังไง ยี่สิบสอง ยี่สิบ อ้าว เซฟล็อกได้อีก อ้าว เซต
Tomkom again to Raina Terry.
ให้ใครล่ะ
It goes off the block and out of bounds.
นี่ตีลงไปค่ะขึ้นยี่สิบสามแล้ว
Point Fury.
โอ้ย เหมือนนางฟ้ามาโปรดค่ะ
Teeler, the big arm for Indy.
อ้าว เห็นไหม แม่ ขุดก็ดี ชิงแชมป์โลกปีนี้ เอาเจเจไปด้วยได้ไหมอ่ะ อะ ให้เจเจเล่นจนถึงนู่นเลย อายุ สี่สิบห้า ก็ได้อยู่นะ ห้าสิบ อะไรได้หมดแหละ
That one off the Martin serving for Ignite.
เจเจบอกว่า ถามฉันก่อน ถามฉันก่อน
Rammelsberg is wide with that attack.
<laughs>
Anise
แล้วกัน ยี่สิบสองยี่สิบสาม
Havili,
ค่ะ
the backup setter.
ต้องได้นะแต้มนี้ ต้องได้ ต้องได้นานไง
Raina Terry
แมตช์พอยต์ค่ะ ยี่สิบ สี่ยี่สิบ
brings the heat and gets that ever important point.
สอง
Block against Teeler.
ขอเถอะ ขอเถอะ บล็อกไว้ เออ แล้วกัน
Teeler,
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
she's the serve. For Ajani Teeler hits the tape.
ต้อง จบนะต้องจบ ต้องจบ
Tomcom goes to Megan Lush.
ต้องจบ จบแล้วค่ะ ยี่สิบห้ายี่สิบสาม
And the veteran
แหมสนามปิดไฟค่ะ ก็เป็น Columbus fury สิคะสร้างความเซอร์ไพรส์เหลือเชื่อมากๆเลย
and Columbus Fury.
เอาชนะ Indy Ignite ไปได้
The team in the face,
นะสามต่อ
and boy, they certainly did that tonight on their home court.
หนึ่งซะด้วยนะ
Yes, and we didn't have to do it in five.
ก็ต้อง มอบมงให้กับเจเจ
We got it done in four.
ละค่ะนุศราต้อมคำค่ะ
Columbus took.
วันที่ สิบสาม เมษายน วันสงกรานต์ มาเชียร์เจเจนุศราต้อมคำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะพบกับทางเวกัสทรินค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ